ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มีมีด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 ี
ทางตอนเนี้ยมันอยู่แค่สองทางแล้วเว้ยอยากเดินเป็นรุ่นโตหรือเดินเป็นจิกโกก็เลือกเอา
เดินไปนอนที่ทางไหนครับ
<laughs> ก็รีบให้จบครับสลีปอุ้มสักสามเออสี่เออเงี้ยก็ได้อยู่
ลุงลุง
อ่าว่า
ลุงเอาสะพานเดิมป่ะเนี่ยสะพานเนี้ย
โอ้บูรอบที่แล้วมึงก็เอาอีกรอบนะไม่เอาแล้วเด้อ
ลุงลุงลุง
บอกน้องๆด้วยนะ ลุงใครเผลอจุ่มช่องเพื่อนๆอยู่ออกช่องด้วย
ไม่ไม่นี่นี่ข้างๆ
เออเออว่า
จี ที ไม่ต้องเติมน้ำมันใช่ไหมลุง
ไม่ต้องเติม
โอเค
เออเรื่องช่องนี่ย้ำไปแล้วครับย้ำไปแล้วว่าไม่ให้จุ่มช่องใครเลย
ทำไมรถเราดูน้อยอย่างวะ
มันแอบเยอะฝั่งเราอะ
มันแอบอยู่รู้นี่นี่อ๋อนี่ไง
แอบทั้งนั้นอะ
มีใครไปดูอยู่ปะโบดูอยู่ปะ
มีโบกับบอสสองคนสเกลเอ้ยใครลงรถอะ
นี่เหรอเอ้ยใครเอาประตูออกโดนยิงลงรถด้วย
เอ้ยไอ้เหี้ยน้องลืมแพทไปเนี่ย
ตีกันไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถรถรถ
อีกคู่นึงเขาตีเสร็จแล้วเหรอ
เชลเชลออฟไลน์เชล
หมายถึงว่าเขาตีแล้วเขากำลังอุ้มใช่ไหม
หัวเขียวหัวเขียวรถพี่ติดอ่ะ
ใช่ใช่น่าจะจบละน่าจะอุ้มละ
ไอ้เหี้ยเขาตีกันแล้วเรายังไม่ได้ตีเลยเทีย
พี่โบพี่โบพี่โบรถติดพี่ช่วยหน่อย
ไหนอ่ะอ๋อ
นี่
จบแล้วเหรอ
เหมือนเด็กอ้วนติดเลย
เขาบอกแป๊บนึงนะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กำลังตีอยู่แล้วลงโก
ไม่ลงไม่ลง
ไปปลดรู้ไว้อยู่หน้าโป๊กเกอร์
คือคือแน่ๆอ่ะผมมาได้หนึ่งไฟท์แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูถึงจบว่าผมจะได้อุ้มได้หรือว่าผมจะเออหรือเปล่าเงี้ยอาจจะไม่จบครับมันจะได้แค่ประมาณเต็มที่แค่เที่ยงคืน
ไปไหนล่ะทิ้งกูเลยแหละ
เอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าแบบจังหวะไม้ไม้ไปแทรกตีให้ตายอ่ะไอ้นั่นอ่ะอุ้มได้ไหมไอ้คนที่แบบไม้ไปแทรกให้อ่ะ
โอ๊ะงอมวะ
บางทีแบบผมตี
ซันซันจิซันจิ
ตายแล้วบอกอุ้มไปอุ้มไปคือแบบ
มึงมึงคือความหวังนะในหลังไฟอ่ะ แบบว่ามึงเมมเมมเลยนะใช่มึงอย่าพยายามไปหลุดตายนะเพราะว่ามึงไม่มึงกักศพ
เลยใช่ไหมครับลุง
เออเวลามึงกักศพอ่ะในกรณีที่มึงเอาออกได้มึงก็เอาออกไปได้มึงบอกเพื่อนให้เอาออกก็ได้อันเนี้ยหลังไฟมึงจะเป็นการตัดสินใจของมึงเลยเว้ยว่ามึงจะทำยังไงจะให้เพื่อนทิ้งหรือว่าให้เพื่อนไปกักกับมึงหรือว่าจะให้เพื่อนเอาศพออกอันเนี้ยจะเป็นหน้าที่ของมึงหลักๆเลย
ในไฟแล้วมีด
ได้ครับได้
อืมมึงคือหัวใจของหลังไฟเลยนะเพราะว่ากูจะอยู่กลางไฟเอง
เล่นในไฟก็ได้
ผมได้ไปเล่นในไฟแต่เราเรายิงนวดน้องไฟก่อนถ้าจอดลงต้องลง
ระยะมันสั้นมากถ้าไอเวลศูนย์อะถ้ามี เอ็ม พี
เออผมไปได้ลายตึกมาใหม่ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะแต่แบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปโชว์แล้วกันมันก็เป็นลายเก่าอะแหละแต่แบบผมว่าเอาเอามาเล่นในเมืองน่าจะแบบเฟี้ยวอยู่แล้วก็ลายเขา
น้อยเน้นคอไฟ
ลาย
ไม่ต้องไปจี้นะ
ลายแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดิ่งลงน้ำซอกแค่มะละกาก็ทำได้
ไฟเป็นหลัก
เหี้ยโคตรอยากแบบอยากเอาไปแบบไปเล่นมากเลย
เข้ามาแล้วนะ
มาเต็มตัว
เข้ามาอุตส่าห์แอบเขามาแล้วนะเขามาแล้วเตรียมตัวเลย
เส้นไหนเส้นไหน
เส้นไหน
หน้าหน้าโป๊กเกอร์
มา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 หน้าโป๊กเกอร์หันรถไปหาเขาเลย
เส้นไหนบอสเส้น
เฮ้ยอย่ามือพี่ใครมือเรา
เส้นโป๊กเกอร์บนสะพาน
มาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยอย่ามืออย่ามืออย่ามือ
มาเซตแรกมาตังกวยมาตังกวยมา
ลั่นนะลั่นนะ
เออมา
รักเพื่อนเยอะนะเว้ย
กวยกวยกวย
มามาอย่าบัมเยอะนะอย่าบัมเยอะมากอย่าบัมเยอะเกินอย่าบัมเยอะเกินเอ้ยรถกูติด
ตรงไหนลง
มาข้างหลังนะ
เออติดอยู่สายไฟเลย
มามาเกาะมาเกาะมาเกาะ
รถแดงรถแดง
รถผมติดกับ
เฮ้ยถอยถอยออกมา
ฝั่งซ้ายมันติดนะฝั่งซ้ายมันติดนะ
ถ้าสมมติตรงนั้นรถมันติดอ่ะแม้มันจะเข้าไปในบ้านหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าติดก็เซตมึงเตรียมเซตอ่ะมึงเตรียมเซตมึงเตรียมเซตมึงเซตเลยแค่มึงฝั่งมึงเซตพอเว้ย
มึงมามึงมาตรงจุดที่บอก
กูจะพัง
เออจุดที่บอกเลยจุดที่บอกกูหลุดแล้วกูหลุดแล้วมา
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอ้ยเซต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 มาเซตมาเซตฝั่งอีโคเซตฝั่งอีโคมาเล่นเซตฝั่งอีโคมาฝั่งอีโค
เฮ้ยไปฝั่งอีโคเคสไปฝั่ง
เออฝั่งอีโคเลยมาแล้ววางตั้งกลวยวางตั้งกลวยวางเร็วไปเซตแล้วลง
ผมวนมาวนรถอยู่มาแล้ว
วางวางแล้วลงแล้วลงลง
ลงลงเกียร์สวยลงเกียร์สวยลงเกียร์สวย
มาเดินมากับเพื่อนเดินมากับเพื่อนเดินมากับเพื่อนสวยเดินสวยแล้วเข้าไปเลยแล้วเดินเข้าไปเดินเข้าไปเออไป
ไปไปไป
ไปดัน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 ไปไปอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เออกล่องก่อนดีๆสวยก่อนดีๆเจ๊ก่อนดีๆอย่าเกินเฮ้ยระวังระวังนะ
เมื่อเพื่อนด้วย
เฮ้ยมันกลับไปไฟใหญ่ได้นะมึงไปโฟกัสไฟใหญ่ได้นะมึงโฟกัสไฟใหญ่ได้นะมึงโฟกัสไฟใหญ่ได้นะมึงโฟกัสไฟใหญ่ได้มามาเร็วเบิร์ด เฮ้ยยิงเพื่อนด้วยโฟกัสรับเพื่อนด้วยรับเพื่อนอยู่ตรงกลางเพื่อนตายอยู่ตรงกลางเดี๋ยวกูเอง มามาเฮ้ยก่อไว้
เพื่อนมาชุบดิเอาเพื่อนมาชุบดิ
ชุบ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 
ชุบเพื่อนชุบ
เฮ้ยอย่าเสียอย่าเสียหลังไฟนะ เออสวยดีแล้วเฮ้ยเอาแทงคุณ ชีเรียแทงคุณชีแทงคุณดีดีได้แล้วได้แล้วยิงออกไปเออยิงออกไป
เฮ้ยตายเลยตายเลย
สวยนะ เฮ้ยมึงเล่นดีแล้ว โอ้ยเฮียกดวายมึงเอาปุ่มวายออกเลยนะไอ้เฮีย
เฮ้ยดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนเอาเพื่อนด้วย
เฮ้ยเพื่อนออกสายสองเลย เฮ้ยเลสยาเลส เลส เลส ยากลับมา สวย เลสไปเอาพ็อป สวย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง เฮ้ยชุบอุ้มเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อน
มึงชุบเพื่อนหน่อยมึงชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อน
เยอะชุบเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
เฮ้ยมึงรอเพื่อนกลับมามึงเล่นดีๆมึงจะได้แล้วมึงรอเพื่อนกลับมามึงจะได้แล้ว เค เอส มึงยื้อไว้แค่นั้นพอได้แล้ว เล่นเลยเล่นด้วยกันมาดีไหมเอาลุงเบิร์ต ลุงเบิร์ตลุงเบิร์ต เอาเลย
ออกมาจากตรงนี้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 
มา
มาตรงกลาง
โหเทียไปเล่นกลางเทียตรงกลาง
มามาได้แล้ว
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เออได้แล้วมายิงตัวดี
ไปรีเพื่อนด้วยเฮีย
ไปเลยไปลำหน้าไปหน้าไปมึงเห็นบ้าไปก็คืนแล้วนะเฮ้ยเพื่อนออกสายสองเพื่อนออกสายสามมึงเดินไปหน้าไฟนะไปออกสายเลยนะมึงออกสายไปเลยนะ เฮ้ยมึงออกสายไปเลยมึงออกสายไปข้างหน้าเลยเพื่อนเราไปอยู่ไกลแล้ว เพื่อนอยู่ไกลแล้วไปเอาเพื่อนไกลเลย
เทียเล่นตรงกลาง ส่งมาดูต่อ
มามา
ตกไปตกไปไหน
ชุบอยู่ชุบอยู่กูชุบอยู่กันกูได้กันกูได้กันกูได้
โอ้ยเฮียสู้ไม่ได้จริงว่ะ
เฮ้ยเทียเทียเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีกชุบเพื่อนอีกเทีย ฮัลโหลจับคู่เบิร์ดหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
จับคู่
เกิดแล้ว
หมดแล้วไม่หมดแล้วไม่หมดแล้ว
ยัดหน่อยยัดหน่อย
คุยกันคุยกันเนี่ยเอาเอาภาพพอเนี่ยยัดเลยมามายัดยัดหน่อยพี่ยัดหน่อยเร็ว
เฮ้ยระวัง
หลัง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 ใครล่ะ ขัดได้อยู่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 
พี่คุณมาพี่คุณมาพี่คุณมา
เย้ย
มึงไม่เล่นกับเพื่อนที่ข้างหลังอ่ะมึงบอกข้างหลังมาเล่นกับเพื่อนมึงบอกข้างหลังมาเล่นกับ
เลี้ยวไปเลยเลี้ยวเลี้ยวไปเลย เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังสองคนนะเลี้ยวเพื่อนอยู่ข้างหลังสองคน
มีเพื่อนอยู่ในซอกเลยนะ
เออเออเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกำลังไปกูกำลังไปช่วยกูกำลังไปช่วยกูช่วยเพื่อน
ไปเติมเพื่อนไปเติมเพื่อน
เออผมมาผมมาผมมานะ ผมมานะ ผมเห็นผมเห็นไอ้เพื่อนไปไหนแล้ววะ เออกูเห็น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  เฮ้ยกลับไปเติมกับเพื่อนนะโฟกัสแล้วกลุ่มเนี้ยไปแล้วกลุ่มนี้ไปเราไปเป็นกลุ่มเราไปเป็นกลุ่ม มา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  กลับมาเป็นกลุ่มกลับมาเป็นกลุ่มไปเดินเร็วเร็ว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขวาเพื่อนขวาดึงเอาเพื่อนเอาขวาหน่อยเพื่อนอยู่ขวาเพื่อนอยู่ขวาดึงหน่อยดึงหน่อยเรามาช่วยกูช่วยกูคนนึง
เลยเบิร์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 เบิร์เบิร์อีกเบิร์อีกตาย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 ปะ
มามามายัดหน่อย
เออโฟกัสเพื่อนไว้โฟกัสเพื่อนไว้โฟกัสเพื่อนไว้แค่นั้นเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเทียกลับมารวมก่อนเทียกลับมารวมการปิดฝั่งนี้ก่อน
มามาน้องกูมาแล้ว
ตายโอ้ตายเหี้ย อุ้ยเหี้ย เค เอ็น ยูโคตรเลย
กลับบ้านเรามันมันอยู่เยอะกลับบ้านมันเลยกลับบ้านมันได้
บ้านมันมึงเอากลับบ้าน
กลับบ้านมันได้
เปลี่ยนบ้าน
มึงมึงปิดหน่อยมึงปิดหน่อยเนี่ยตัวมาเนี่ยมึงปิดหน่อยเพื่อนหน่อย
เค เอ็น ยูโคตรนาน
มึงช่วยกูยัดมึงช่วยไปกูยัด
ไม่กลืนนะนี่ไม่กลืนนะนี่ ได้อยู่นะ เค เอ็น ได้อยู่นะแต่มันเล่นดิเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีภาพจัด
กลับไปเติมกลางไฟกลับไปเติมกลางไฟ
มีภาพจัด ทำเป็นเล่น อุ้ย
เฮ้ยมันมาชุบเพื่อนมันมาชุบเพื่อน
พี่ไม่เอกกูกลัวพี่ไม่เอกตายโคตรง่ายอ่ะปกติเวลาหยิบเพื่อนแล้วพี่ไม่เอกชอบโดนปักคออ่ะ แล้วความหวังได้ป่าวะ
ฮัลโหลเอาศพขึ้นมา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 
ความหวังได้ปะเนี่ย
เอาศพขึ้นมาฟัง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปน้องไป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 
กลับไปกลับไปลุงกลับไปก่อนกลับไปก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ก่อนปิดก่อนดิฮัลโหลมามาช่วยเบิร์ดปิดก่อน
ยัดไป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 
กูกูไม่ออก
ฮัลโหลกรอบกูหมดกรอบกูหมด
ทำควายไอ้สัตว์ทำควายอะไรไอ้เหี้ยแทนไอ้สัตว์ทำควายไอ้สัตว์ มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
มามามา
เพื่อนหน่อยเพื่อนนอนอยู่เพื่อนนอนอยู่
เอาเพื่อนหน่อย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 เอาเพื่อนเอาเข้ามา
เออเออเกาะเกาะไว้เกาะกันไว้เกาะเอ้ยเพื่อนเขาอยู่เขาอยู่สายบนนะเพื่อนเราอยู่สายบนนะถ้ามึงขึ้นไปได้มึงได้เลยนะสายบนนะพี่ไม่เอกพี่เห็นปะถ้าสายบนนะ
สว่างเลยสว่างเลยพี่เก้าสิบสว่างพี่เก้าสิบ
ถ้าสายบนนะได้เลย
ฮัลโหลกลับมารวม
เอาศพขึ้นมาเอาศพขึ้นมาเอาศพขึ้นมาเอาศพมันขึ้นมาเอาศพมันขึ้นมาขึ้นรถกูเอาศพมา
ผมอุ้มศพมันไม่ติดอุ้มศพมัน
อุ้ย
โอ้ยคุย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรดีเลย ภาพไม่ตรงอีกกูเห็นมันยืนขวาแต่มันเห็นไอ้นี่ เย้ย สายบนอะได้เลยอะถ้าทำอะ โอ้มุมร้อย
มาเอาศพออกด้วยดิมาเอาศพออกด้วยดิ มาศพออกหน่อย
มามามาพี่ยัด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 
ข้างบนมึงไปข้างบนสล็อต
ไปไหนจ๊ะ
วิเหี้ยโอ้โห ยาหมดไอสัตว์เอ้ยเกาะหมดแล้ว
ตามไปนะตามไป
โอ้ อุ้ยมีภาพจัด
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เราเอาศพออกแล้วครับเราเอาศพออกนี่เทียก็น้อยเห็นป่ะเทียก็บางแล้ว
พี่ทำให้พี่ทำให้พี่ทำให้
เทียก็บางแล้วเฮ้ย เค เอส มีภาพจัด เฮียกูโคตรมีความหวังอะ ถ้าเราได้ขนาดนี้แม่ง เฮ้ยเทียหัวของเมืองเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย
ให้มันมากัดในไฟก็ได้
เออของหมดอะ
เอา
โอ้กูโดนกูโดนเบรกก็งอม
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮีย
เราไปเรียกเพื่อนมายัดไปเรียกเพื่อนมายัด
เออมีภาพถือว่าไม่แย่เลย
เดี๋ยวตัวนึง
มันเปรี้ยวปัดวะ
กูชุบเพื่อนให้พวกมึง
ฮัลโหลข้างหลัง
ไปไป ไปไปมาด้วยกัน
ฮัลโหล
แป๊บวันนี้
พี่ฟอนข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยเฮียโบโคตร กูหมดคำจะว่ามึงเลยว่ะ
ไปก่อนดิ ไป ตายไหนจ๊ะ
เซ
ข้างบนหน่อยไปช่วยข้างบนหน่อย
ไปเอาศพให้หน่อย หนึ่งสองสาม
เอ้ยใครมันขอมอบอะไรขนาดนั้นบ่อยจังวะเงาปุ่มวายออกดิอีเหี้ยโง่จัดสองรอบติดเลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ ขอบคุณนะครับขอบคุณไทเกอร์ซี่นะครับไทเกอร์คลายหรือเปล่าขอบคุณมากนะครับ
ข้างบนข้างบนข้างบนเล่นอยู่
ไปเติมไปเติมเพื่อนเลยไปเติมเพื่อนเลยเฝ้าศพไปด้วย
สิบนาทีปิดไม่ลงอ่ะเออของหมดอ่ะเล่นกันจนของหมดอ่ะเอา เล่นกันจนของหมดอ่ะเอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยอย่างงี้ก็มีภาพอย่างงี้ก็มีภาพ
มึงเอาศพตรงกลางดิมึงเอาศพตรงกลางดิมึงเอาศพ
ถ้าไม่ใช่เทียอ่ะกูบอกเลยถ้าไม่ใช่เทียว่าเล่นกับแก๊งอื่นได้ละ
ไอ้เหี้ยของหมดหมดเลย
ดูดิเทียยังของหมดอ่ะ
ใจจัดมันพก
ฮัลโหลมึงฟัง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 ฮัลโหล
ฟังก่อนฟังก่อนเทีย
ไปไปเบลไปเบล
เอาศพก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอาศพก่อนเอาศพแป๊บ
มาขึ้นมาขึ้นมา
เนี่ยศพตรงกลางเนี่ยศพตรงกลาง ไอ้ศพตรงกลางเนี่ยใครไม่มีศพเนี่ยสามศพเลยเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนหน่อยขึ้นมาหน่อยสองคนขึ้นมาหน่อยสองคน
เออภาพไม่ตรงครับโดนปิดแบบงงๆใช่ใช่ เราโดนปิดแบบงงๆครับ เชี่ย ปรับอีกหน่อยเว้ย
ข้างข้างบนมีสองศพนะข้างบนมีสองศพนะ
เดี๋ยวผมค่อยไปดูย้อนหลังว่า ภาพเรามันมัน ปืนอ่ะอาจจะเล่นไม่ได้เว้ยผมว่า ตอนนี้ปืนในเลี้ยวมันมันมันสั้นไงถ้าปืนมันบวกกับมองอ่ะถ้ามันบวกสามทั้งคู่อ่ะ มึงคิดดูจีแชทไอ้เหี้ย แม่งจะแบบ แบกเราขนาดไหนอ่ะ เออ นี่เราเจอหัวเมืองนะครับ ไอสัตว์สิบนาทีอะต่างคนต่างของหมดอะ เฮียมีภาพมีภาพ เฮียชมว่ะชมน้องๆรอบนี้เล่นดีเฮี้ยๆเลย เกือบแล้วเกือบจริงๆเกือบได้แล้วจริงๆ ไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ผิดคนเอาไอ้ซันจิไปอยู่หลังไฟในการกัก
ไอ้รีวาย กล่องมึงหมดปะ
เหลือสองตัวไอ้เหี้ย
กล่องกูเหลือศูนย์ตัวเพลงกูเหลือสิบขวดไอ้เหี้ย
กดพังอ่ะ
ภูมิใจว่ะไอ้เหี้ย
กูโดนแต่ไม้ไอ้เหี้ย โหกูดูโคตรเปราะบาง
ตีออกจัดอ่ะไว้นะ
กูเกือบกูเกือบโดนไอ้แป๊บทิ้งแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวน้องหมดเลยเหรอ
ปล้นดิรออะไรอ่ะ
เอดีกูเหลือหนึ่งอ่ะกูชุบไปเยอะจัด
หรือเปล่าครับ
รีไวครับผม โอ้บีมี่
เหี้ย เกือบสวยแล้ว
ไม่แต่แต่ถ้าห่อแล้วอ่ะถ้าห่อแล้วแล้วมันมันตกอ่ะมันต้องทิ้งอ่ะ
ปล้นเลยไหมพี่แตง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
เอา
เพื่อนเพื่อน
ผมโจกไปแล้ว ผมโจกไปแล้ว
มึงออกเลย
ตวงนั้นก็จ้วง
เออ
ถือว่า
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี กันด้วยนะครับ